อืม
มามาพี่น้อง ตำบักหุ่งครับมื้อนี้ นี่ตำบักหุ่งพริกใส่ลงไป มักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อย แดงครึ่งพริกข่อย ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง หุ่งพี่น้องใส่ลงไป
เราไม่ปรุง
มีดเอามีดนั่น ใส่ลงไปแล้วพี่น้องมักหยัง บ่มี บ่มีกำหนด อยากใส่หยังก็ใส่ ใส่ โหลดว่าแต่มันแซ่บ ปลาแดกพี่น้อง ใส่ลงไป เดี๋ยวแต่ผู้มักนะครับปลาแดกนะ มักหลายใส่หลาย ผงนัวผงนัว
เอาอีก
ใส่อีกใส่น้อยมันไม่อร่อย
หมุน
น้ำตาลปี๊บเหรอ
อืม
สีมันแปลกๆไงมัน
ตาลมะพร้าว
หืม
ตาลมะพร้าว
น้ำตาลปี๊บพี่น้องใส่ลงไป ข่อยจะมักหวานนี่ข่อยนะ ใส่หลายจักหน่อย น้ำปลา น้ำปลาผงชูรสบักนาว น้ำลายแตกพี่น้อง ทั้งหอน ใส่แต่ตะมักนะครับ มักสมกับใส่หลายมักสมกับใส่หน่อย พอแล้ว แดงครึ่ง มันไม่นัวเลย
ใส่น้ำตาลปี๊บไปทีหลังมันละลาย
ใส่ปลาร้าอีก อืม เหมือนน้ำตาลปี๊บมันยังไม่ละลายเลย หอมห่วยๆพี่น้อง อืม อืมแซ่บอะ ไปหาหน่อไม้หาหน่อไม้บ่พอมา ต้ม ต้มหน่อไม้ใส่หน่อย อืมเมืองปูข่อยพี่น้องพี่เห็นปูข่อยบ่ เห็นบ่ อืม พี่ตำหุ่งข่อย กับหอยหอยนางรมพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป หาน้องหอยห้อยห้อยกัน ปลาพี่น้องนี่ ใส่รส ห้อยลงไป อืม มือนี่แหละ <laughs> มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อย ต้องแช่เย็นปะเนี่ยต้องแช่น้ำปะเนี่ย ไม่ร้อนเหรอ มึงปูข่อยพี่น้องพี่ เห็นบ่ กินก็ตำหุ่งพี่น้อง แดงครึ่ง พี่พี่ตำหุ่งข่อย ตำหุ่งกับหอยมาเนี่ยตำหุ่งกับหอยกับปู ของแซ่บพี่น้อง อืม อืม ครับ ไม่หมักขัดซอยพี่น้องขอขั้นแกะ มือหนามือหนังใช่ขอขั้นแกะ มือนี่แหละมันยังแสบฮะ อืม มาจากมาจากพี่น้อง หอยนางรม ตกไง อืม อ่า ครับเนาะ มามากินกัน อืม อืมอืม อืมอืม อืม คำใหญ่ครับ คำใหญ่มันจับ ซิมเด้อนี่ซิมท่านเอกเอาดี แต่มื้อหนามาจำทุกกินไหม เผ็ดพี่น้อง แซ่บแซ่บ